รุ่นนี้เขาไม่มีหลุมเลยนะครับ ตกลงนี่สนามออฟโรดบิ๊กซีหรือขับกีฬาเนี่ยทำไมเร็วจัง ครับท่านผู้ชมรอบสนามนะครับของการแข่งขันอยู่นอกแนวริบบิ้นนะครับอย่าข้ามแข่งไปมานะครับอันตรายนะครับ ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมด้านหน้านะครับด้านหน้าแนวนี้นะครับขอความร่วมมือขยับถอยหน่อยนะครับขยับถอยหน่อยนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านนะครับขยับถอยหน่อยนะครับ มองไม่เห็นนะครับกรรมการมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมด้านหน้าตรงแนวโค้งด้านนี้ สุดยอดสุดยอดสาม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 มาแล้วเจ๊ปรบมือได้เลยครับเจ๊เจ๊ได้สามสามสาม จุดหนึ่งพร้อมไหมครับจุดหนึ่ง มาเลยครับความมันและหมายเลขยี่สิบห้าพบกับหมายเลข สี่ สูสี สูสี ขับทางออฟโรดเหมือนขับในทีล่าเลยไม่มีหลุมเลยไปกันแรงแรงโอ้โห เกาะตูดกันเลยครับ ถ้าผู้ชมรอบสนามนะครับรุ่นนี้มันแรงไหมครับ ดูแลความปลอดภัยของท่านเองนะครับอยู่นอกนิ่งๆเลยครับทางโค้งโค้งท่านต้องระวังนะครับถ้าหากท่านอยู่ใกล้โค้งเกินไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของท่านเองนะครับ ขอขอบคุณนักแข่งทุกท่านทุกทีมนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ขอบคุณเรื่องเรื่องสถานที่เรื่องสถานที่นะครับที่ดีนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านด้วย มาถึงแล้วใกล้แล้ว หมายเลขสอง สองห้าสองห้านำมาเล็กน้อย โอ้โห เร็วๆพี่เร็วๆโอ้โห โอ้โหไปไป ขอเสียงปรบมือให้แข่งหมายเลขสี่และหมายเลขยี่สิบห้าครับผมอ้าวผู้ต่อไปเดินทางมาหรือหมายเลขเจ็ดและหมายเลขสิบเอ็ดครับเจ็ดเก้าสิบเอ็ดสามรถเข้าขีดสตาร์ทครับไปแล้วครับหมายเลขเจ็ดกับหมายเลขสี่เจ็ด โอ้โห อะไรนะหมายเลขสิบเอ็ดทำอะไรอ่ะ อย่างเร็ว สิบเอ็ดอย่างเดียวนะครับเด็กๆนะครับเด็กๆนะครับ อย่าอยู่ชิดมากนะครับ ผู้ปกครองดูแลด้วยนะครับเด็กๆนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ตามแนวริบบิ้นด้านโค้งต่างๆนะครับรถสามารถสไลด์ไปหาท่านได้ทุกเวลานะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือนะครับออกจากจากโค้งนะครับหลังแนวริบบิ้นอย่างน้อยสองเมตรนะครับเพื่อความปลอดภัยของท่านเอง มาแล้วครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดกับเจ็ดยังสูสีกันอยู่นะครับ เร็วๆมาพ่อเร็วๆมาพ่อ เสียงมาก เสียงมากเสียงมากจะถึงก่อนเล็กน้อยครับเสียงมาแล้ว โอ้โหผู้นำทางไม่ต้องเบรกครับตรงเองเสียบเรียบร้อยหมดเวลาครับขอเสียงปรบมือให้นักแข่งหมายเลขสิบเอ็ดและหมายเลขเจ็ดครับผม ผู้ต่อไปเชิญเลยครับผู้ต่อไปครับ หมายเลข โอ้ออกพร้อมเลยครับชุดนี้ออกพร้อมเลย ไปดูโค้งแรกครับโค้งแรกนะครับเดี๋ยวจะไปตามทำโค้งสุดท้ายนะครับตรงโค้งกลางทาง ไม่ยอมแล้วครับห่างกันยี่สิบเมตรครับเดี๋ยวถึงตรงกลางนี่ยังทันเลยครับ ไม่ยอมอยู่แล้วมันทำมาดี ตามมาติดๆครับตามมาแล้วตามมาแล้วครับปีตรงนี้นะครับ โอ้ นั่นไง ห่างกันไม่ไม่เหนือชั้นเท่าไหร่นะครับ ยังรอเพื่อนครับรอเพื่อนเพราะว่าขับคนเดียวข้างหน้ามันเหงาเอาครับตรงนี้แหละตรงนี้แหละใครแม็กดูหน่อยดิ นั่นอ่าเบอร์ห้ารอห้าสามรอหน่อย เบอร์สามจะแซงแล้วครับแซงแล้วแซงแล้วแต่คนละเมตรครับเบอร์สาม โค้งห่างยี่สิบเมตรสามมาแล้วครับรอหน่อย โค้งห้าสามสามสี่ครับลูกออกมาแล้ว สามลูกออกโค้งโค้งโค้งครับ โค้งเองครับ สามแดงแล้วครับแดงแล้ว สามแดงครับเอาดี ตีโค้งไปตีโค้งไปออกมาแล้วตีออกมาแล้วเอาพี่ครับเลยโค้งครับไป ไปไกลนะครับ โอ้ ครับเอาเลย ไป ไปถึงปลอดภัย อ่าปรบมือให้นักแข่งทั้งคู่เลยครับสุดยอดครับสุดยอด แข่งกับตัวเองครับ เวลาดีที่สุดนะครับ แข่งซ้ายเดี๋ยวต้องมาแข่งกับแข่งขวานะครับ ช้างแข่งกับช้างครับสองตัว มีคำเดียวที่พากไม่เป็น ช้างวันนี้นะครับค่อนข้างจะสะบักสะบอมจากสนามเมื่อวานนะครับเมื่อเข้า วันนี้ตอนเช้ามาแข่งเอสนะครับรถที่ลงน้ำครับ ก็ทำให้ระบบไฟเรโนนิดหน่อยครับ ต้องสั่งช่างนะครับช่างไฟมาทำเรโนพิเศษ ใช้เวลาก็ประมาณสองชั่วโมงครับตอนนี้เสร็จแล้ว โค้งหนึ่งผ่านครับโค้งเขียวผ่านแล้วนะครับ โค้งสามผ่านครับเขียว สลับเบรกมือเป็นแล้วตอนนี้ มาแล้วไงที่อ่าคนสุดท้ายแหละอ่าวิ่งกลับไป เร็ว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  เดี๋ยววิ่งสลับต่อเลย เอาละครับกด นะครับ เยี่ยมครับต่อไปก็แท็กสองแท็กขวา อ่านี่ครับที่ยุกขึ้นยุกขึ้น พอรับปากแล้วให้เร็วกว่าเดิม จากคู่นี้นะครับช้างก็จะเป็นรุ่นต่อไปนะครับ รุ่น buggy หมดแล้วนะครับ นี่ครับจอดที่ไหนครับเนี่ยคันเดียวอ่าเป็นไรครับไฟหมดหมดไฟพี่ช้างว่าไงครับหมดไฟแล้วครับ จ้างไฟอยู่ที่ไหนครับหรือว่าน้ำมันหมด <laughs> ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เอาดูหน่อย ขนาดรถแข่งตัวเองนะครับ เอาเอาเสียงในรถไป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 รถมันไม่ไปเอาไงอะ <laughs> เอาไงอ่าข้างบน เดี๋ยวเนี่ย กดยิงในตั๊บนะ มาตัวเต็มเองครับตัวเต็มเอง อ้าวโอ้ นี่ครับมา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 นี่ครับโอ้ ต้องครับ ผมนับใจครับชีวิตของนักแข่งนะครับรถไม่พร้อมแต่คนพร้อมครับ ปรบมือให้พี่ช้างการบินไทยหน่อยครับ เอฟบ่อยๆ อ่าเอฟบ่อยๆครับเกรงใจ แล้วครับ ทางน้อยตามไปห่างๆนะครับ ผลมาแล้วผลมาเนี่ยก็จะเพิ่มความมันขึ้นอีกประมาณสักสองร้อยดีกรี อ่า เจ็ดลงจอดรอนิดหน่อยนะครับเจ็ดลงจอดรอนิดหน่อยที่พัดไปมาติดๆครับยอดดอย ยอดดอยทิ้งมาห่างๆครับ เจ็ดลงดินจะหลุดครับดินจะหลุด อ้าว ไหน พัดยอดดอยพัดเดินตาทำอะไรครับหยุดทำไมพัดหยุดที่เดียวกับกลางนะครับ เกรงใจนะครับ แล้ว เอาดูตอนนี้เจตลงจอดรอครับจอดรอแล้วจอดรอแล้วพี่พัดดูแล้วนะครับตอนนี้เจตลงรอแล้วนะครับโอ้บอกว่าผมรอนานแล้วไม่มาผมไปแล้วนะ แต่ไม่ยอมนะ ไม่รอนะพี่เกียรรออ้าว อ่าพี่พัดลงรถนะครับลงรถแล้ว พัดตายอดดอยลงรถนะครับ ก็เจริญครับลูกมีวัวสอง โอ้ แรงแรงมาแรง ไม่เกรงใจกันเลยเนี่ยไอ้นี่พี่ว่าครับพี่ว่า เอามาดูครับเชียงใหม่ครับอุตรดิตถ์ครับคันไหนเลยกันนะครับคันนี้เชียงใหม่รอไม่รอครับ อ่าครับครับครับจริงนะครับวันนี้ก็รอนิดหน่อย มีอาการมีอาการนะครับออกอาการเจนะครับลำ ลำยอดดอย ไม่ยอมนะครับทิ้งห่างไปสองร้อยเมตรครับยังไม่พอยิงปืนท้ายครับเสียงปั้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 ง มีความแรงครับเทอร์โบนะครับ แรงเครื่องนะครับแรงเรื่องเครื่อง แรงเรื่องกำลังของคนขับ ครับก็น้อยตีมาตีมาใกล้แล้วครับตีเข้ามาแล้ว ตอนนี้ทางรถจอดรอนิดหน่อย ครับติดแล้วติดทางออกมาแล้วครับนิดหน่อยเองครับขับพี่ต่อครับอ่ารถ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 ออกไปยามเลยครับตามไปตามไปเอ็งอ่าครับ ไปก่อนโค้งเลยครับ ขับรถไม่พอ ตามมาเร็ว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  โอ้ โค้งสุดท้ายแล้วครับมันจะขับมาโค้งสุดท้ายครับมาแล้ว เนกระโดดออกจากรถนะครับ เนเขามาครับมันหมดสิ้นหมดเวลาครับ เล้าใจครับเล้าใจครับคู่นี้นะครับดูโค้งนะครับโค้งที่สองครับพี่มาครับหายใจรถคอกันเลย
หายใจมาแล้วครับรถมาแล้วบี้กันตรงนี้ครับแซงแซงไอ้คันไอ้คันนี้สตาร์ทที่หลังนะครับจะแซงแล้วครับเวลาต้องดีกว่าแน่นอนครับ บี้เข้ามาแล้วบี้เข้ามาแล้วแซงตรงนี้นะบี้โอ้โหครับโอ้โหมาแล้วแซงแล้วครับไม่ยอมไม่ยอม วงนอกไม่ยอมวงในก็ดึงออกไปแกข้าวเอาไงเอาไงจอดทำไมอ่ามีอาการนิดหน่อยครับลงเข้าโค้ง ผมจะเป็นเพราะว่าเนปล่อยเบรกไม่ทันนะครับเบรกมือ หมายเลข แรงขวาครับแรงขวายังรออยู่นะครับ
โอ้ ยอดครับ คู่นี้มันครับ ถ้าเราชอบมันเป็นความมันนะครับของคู่นี้ปรบมือให้ทั้งคู่หน่อยครับสะใจสะใจ ไปพี่กันไปเลยพี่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 เลย ไม่ต้องรอพี่เลย หันเข้าไปเลยพี่ ทางขวาผมว่าออกทีหลังครับไปทาง
ได้ แต่งซ้ายออกก่อนนะครับจะไม่ยอมให้นะครับเพราะว่าถ้าแต่งขวาออกไปหลังนะครับทีหลังจะแซงทางก่อนนะครับแสดงว่า เสียเวลาครับต้องยอมแพ้ไม่ยอมไม่ได้ครับเนี่ยรออยู่รออยู่ครับ ขวานี่ซ้ายออกก่อนนะครับออกทีหลังก็ยังตามมา ตามมาดีครับคุณผู้ชมเรื่องนี้ อ่าออกมาดีนะครับแต่งขวา เสียงปอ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 นะครับเสียงเสียงมาตรงนี้อาถึงนะครับเกือบออกมาแล้ว เริ่มแข่งเกียร์สี่เกียร์สี่ไม่ยอม ครับชิงกระโดดตีมาครับตรงนี้ตรงนี้ ตามตามมา ออกออกไปออกไปออกไปนี่นี่ครับมาด้วยด้วยตามมา เกียร์สี่ไม่ยอมตามมาหาครับ โอ้ย ยังไงเอาไงโอ้ยออกมาแล้ว ชิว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  แต่งซ้ายออกก่อนเข้าก่อนตามเวลาครับ ยอดสุดยอดมันครับ ครับ เบอร์สาม มัดที่วันนี้อีกแล้วครับ นี่เลยโดนผ่านโค้งแรกนะครับโค้งแรก ห้าสามห่างไปแปดสิบเมตรเบอร์สามตามไปห่าง นี่ครับจะแซงแล้วแซงก็ตรงนี้นะครับ จุดแรกตรงเขียวผ่านใครมีปัญหานะครับ โค้งที่สอง โค้งที่สองผ่านไปเขียวผ่าน เวลาออกมาพร้อมกันนะครับคู่นี้ครับเวลาต้องบี้กันมาแน่นอน โอ้ อ้าว อ้าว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 จะเอาแล้วครับ จะเอาแล้ว มามาเพิ่ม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 โค้งท้ายโค้งโค้งกลางโอเค เอ๊ะคุณเบรกมือครับไม่ยอมปล่อยอ่าปล่อยมาแล้ว ครับ เดี๋ยวตัวเองเลยนะพี่ ห้าสาม โมเตอร์เลยนะครับ อ่าผมจะไปดูช่องทางการนะครับ จังหวะนิดเดียวครับจังหวะนิดเดียว แรงมาครับ ลำปางมาแล้วลำปางมาแล้ว จ้าจ้าจ้า งงลีลาเหลือเกินมา มาแล้ว ความมันเลยคู่นี้มันครับ ขอแสดงความยินดีความมันยัง รออยู่นะครับ ฮัลโหล อ่าบอยโฆษกบอยไหนครับ รายงานตัวที่ สนามนะครับ